ก็ อยู่กับ เดอะสึนามิ Channel เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าวันนี้เป็นใน part ของสายบันเทิงโซนนะครับว่า
Okay.
วันนี้เป็นบันเทิงบอลลี่นะครับจะพาเพื่อนๆเดินทางไปยังงานมิตติ้งสายบันเทิงโซนมุกดาหารยโสธรหรือว่ายโสธรมุกดาหารนะฮะ ก็ วันนี้เราจะไปมิตติ้งแจกสติกเกอร์กันแล้วก็พบปะนะหลังจากการมิตติ้งครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะครับไม่ได้ไปนะฮะนี่เป็นครั้งที่สองนะครับก็ เดี๋ยวกำลังออกจากมุกฮะเขานัดกันที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับตอนบ่ายโมงนะฮะ แล้วก็ไปทางวันนี้น่าจะเป็นที่ไร่กังหันลมหรือว่าเราอาจจะแวะไปที่จุดชมวิวช่องเขาขาดด้วยก็ได้เดี๋ยวยังรอดูในคลิปกับการขี่รถสนุกสนุกกันนะครับวันนี้ผมเอา Z เก้าร้อย ไปนะก็ หวังว่าวันนี้จะ ขี่รถสนุกสนุกชิวๆแบบนะแบบไม่ได้แรงนานแล้ววันนี้ขอแรงหน่อยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคเดินทางกันฮะเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแล้วก็ออกเดินทางกันเลยนะครับ
Okay.
เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวมุ่งหน้าต่อกันที่อำเภอเลิงนกทากันเลยนะครับระยะทางก็ สักห้าสิบโลได้มั้งนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกับเพื่อนๆกันนะครับ น่าจะรอกันที่ร้านกันแล้วล่ะ เย็นๆหน่อยฝนจะตกอ่ะ เนี่ยต้องจัดการสะบัดเพิ่มละเพราะว่า ร่อนไปกลัว กลัวอุบัติเหตุเวลาแบบตกหลุมหรืออะไรแบบนี้ แต่อย่างน้อยก็เราต้องระมัดระวังครับในการขี่อย่างที่บอกว่า save ได้ต้อง save ตัวเองครับ เหลือระยะเบรกระยะหยุดไว้หน่อย แล้วก็ทางแยกทางร่วมเนี่ยพยายามผ่อน อย่าเร่งใส่เลยยกดีกว่านะครับ
Okay.
อันตราย Hi hello my friend นี่ก็น่าจะเป็นไทอัมหรืออะไรสักอย่าง เท่ดี ทะเบียนอุบลด้วย ใช้ไม่ได้เลย อ๋อ Royal Enfield ถ้าจะเป็น หกห้าศูนย์ จี พี นะครับเมื่อกี้ แต่น้ำมันลดเร็วมากเลยอ่ะ <laughs> Eco จะอยู่ถึงร้อยประมาณร้อยสี่สิบสาม ร้อยสี่สิบสี่นะเพื่อนๆถ้า Eco ถึงจะตัดไปนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดในระดับความเร็วไม่เกินร้อยสี่สิบห้านะครับ สามารถทำได้ดีเลยนะใน Z เก้าร้อยนะเนี่ยผมเติมเกือบเต็มถังเนี่ยน่าจะขี่แบบไปกลับแล้วเหลืออีกสักครึ่งถังได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็วิ่งสักประมาณร้อยกว่าโล ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับก็ไม่ได้แต่ว่าเราก็ใช้ความเร็วอยู่เอาเรื่องอยู่นะฮะ ไม่รู้จะติดเหลืองป่ะนะคลิปนี้นะ ตัวที่ผมใส่ท่อคันนี้อยู่เป็น Akrapovic นะครับ รู้สึกจะประมาณสิบหกนิ้วแต่เป็นใบใหญ่นะเป็นใบอ้วน เสียงเนี่ยนุ่มมากนะแต่เวลาขับเนี่ยได้ยินแต่เสียงลมนะครับไม่ได้ยินเสียงท่อเลย เดินไปตรงมาแล้วนะเอา catalytic เอาเอ่อหม้อพักออกแล้วเรียบร้อยโอ้เสียงแบบใช้ได้เลย เดี๋ยวค่อยมารีวิวเต็มๆให้ดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับ Z เก้าร้อยคันนี้เนาะ ว่าอะไรยังไงแต่งตัวไหนไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้มันยังเดิมๆอยู่เอาไว้แต่งเต็มๆแล้วเดี๋ยวจะมาจัดรีวิวให้ชมแบบเต็มรูปแบบแน่นอนครับ ไม่ได้เข้าเกียร์อื่นเลยอ่ะ อยู่แต่เกียร์หก วิ่งร้อยยี่ก็รอบประมาณห้าพัน ห้าพันนิดๆนะครับ เนี่ยแต่ผมชอบ Z เก้าร้อย ตรง ช่วงเบรกเขาค่อนข้างสั้นอ่ะ ถ้าสมมติว่ายกแล้วใช่ไหมเรายกคันเร่งเติบเราแตะเบรกเนี่ย คือแบบความเร็วคือ drop วืบลงมาเลยนะ คือแบบเออแม่งทำได้ดีมากเลยตรงเนี้ยชอบ อาจจะเป็นเพราะรถน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะด้วยแหละมันก็เลย ค่อนข้างจะใช้ระยะการหยุดที่ ไม่ไกลมากนะแต่เรารู้สึกไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะใช่ป่ะไม่รู้นะอันนี้ความรู้สึกผมล้วนๆนะ ดูจังหวะเร่งนะ นะผมชอบว่ามันมาแบบ สะใจเลยอะ แต่มันอาจจะไม่เท่ากับตัวพันแรงๆนะพวกสปอร์ตอะสปอร์ตจะขับสนุกกว่านะส่วนตัวเมื่อก่อนผมก็ชอบขับสปอร์ตนะ แต่จริงพอเรามาเล่นบิ๊กไบค์แล้วเราต้องพยายามปรับตัวขับ ให้ได้หลายๆรูปแบบ มันก็จะใช้ทักษะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า เรื่องของ balance หรือว่าการเข้าโค้งลักษณะท่าทางเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของรถนะฮะ แต่ขอบอกได้เลยว่า touring ดีที่สุดนะเพราะว่าท่าไหนโค้งไหนที่พวก naked กับสปอร์ตเข้าลึกๆไม่ได้ นะ touring แบบ โอ้ทำได้สบายมากบอกเลย ผมลองมาหมดแล้วนะไม่ได้ว่าคุยหรอกแต่ว่า เฮ้ยผมว่า touring มันทำได้เจ๋งกว่าเข้าโค้งได้ลึกกว่า แล้วก็ balance โคตรดีไม่ต้องใช้ เขาเรียกว่าไม่ต้องใช้ร่างกายแล้วก็อะไรเยอะเลยนะขับ touring อ่ะ อวยอวยชิบหายแต่ใครก็ว่ากูอวยอีกละ <laughs> กูไม่ได้อวย touring นะเว้ยแต่ว่าคือกูขี่มาหลายรุ่นแล้วแต่กูก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังว่า ตัวไหนแม่งขับสนุกกว่าอ่ามันดีคนละแบบแหละรถทุกคันดีหมด ใครจะชอบรุ่นไหนมันดีหมดแหละมันไม่มีรถไหนไม่ดีหรอก รถที่ชอบคือรถที่ใช่นะฮะผมพูดอยู่เสมอเลยนะครับ
Okay.
แต่อย่างตัวผมเนี่ยผมขี่ได้หมด ไอ้เหี้ยฝนตก เย็ดแค่ งานเข้า จะตกไกลเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห แต่เหมือนเป็นหัวฝนนะยังไม่แรงมาก แล้วตรงนี้ไม่ตกดูเสื้อ ใกล้ถึงแล้วนะครับอีกประมาณสัก ห้าหกเจ็ดแปดกิโล
Okay.
ใช่ป่าวะเออใช่น่าจะใช่แหละ ไม่ทันด้วยไฟแดงโอเค ไหนดูซิเละขนาดไหน ก็แบบมันเป็นละอองฝนนะมันไม่ได้แบบว่า เปียกขึ้นมาแบบ ชุดใหญ่อะไรขนาดนั้นนะฮะแต่มันก็เปียกอยู่แหละโอเค ไปกันต่อ ใกล้ถึงแล้วขี่ช้าๆดีกว่านะ ล่าสุดเพิ่งเกิดอุบัติเหตุใหญ่แถวๆนี้น่ากลัวมาก หน้าปั๊มน้ำมันเนี่ยทำไอ้เลิงนกทาเนี่ย ถ้าใครดูข่าวก็จะเห็นนะว่ารถเก๋งแบบพุ่งมาแบบอย่างเร็วเลยนะฮะ โคตรน่ากลัว ขี่ในชุมชนไม่รู้จะขี่กันไปเร็วอะไรขนาดนั้น ถ้าโล่งๆอย่างเมื่อกี้ที่ผมขี่มาก็เออก็ยังพอว่า เนี่ยเลยตรงนี้เลยแหละจุดเกิดเหตุอะโคตรน่ากลัว แล้วปั๊มก็ดันมาอยู่ตรงแบบว่าโค้งมาแล้ว แล้วก็เป็นปั๊มเลยนะ ก็ไม่ได้โทษปั๊มหรอกว่าปั๊มมันอยู่นานแล้ว โทษที่คนขับอะ เนี่ยนะครับชุมชนทั้งนั้นเลยไม่รู้ขี่เร็วกันทำไม ไม่รู้รีบไปไหน ใกล้ถึงแล้วนะครับ หนึ่งกิโล ไม่รู้ใครมาถึงบ้างแล้ว <laughs> ถึงแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำไม่ได้เลยถ้าไม่ขี่คันนั้น
<laughs>